สวัสดีค่ะ ป้าการมาเจอกันอีกแล้วค่ะอุ้ยวันนี้หนาวมากๆเลยค่ะ ที่บ้านป้าการอำเภอวังน้ำเขียว 13 องศาค่ะ แล้วก็มีลมมาช่วยทำให้หนาวยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราป้าการอยากจะพาชมค่ะ โอ้นี่ค่ะ เบียงเวนูนะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ ทุกคนคะดอกใหญ่แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ สวยงามมากๆเลย โอ้ประการกุหลาบเหลือไม่กี่ต้นค่ะ แต่ก็ยังให้ดอกที่สวยงามอยู่นะคะ นี่ค่ะ กลีบหนาซ้อนกันนะคะ แล้วก็อากาศแบบนี้ค่ะ กุหลาบเขาชอบมากมากเลยนะคะ ว้าว นี่ค่ะ ก็มีดอกเล็กดอกใหญ่เนาะ อิมิเรียงค่ะ อุ้ยไม่ใช่ค่ะ เบียงเวนูค่ะ นู่นค่ะ อีมิเลียงสีส้มค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีมิเลียงนะคะ ว้ายประการนี่ก็ จำสลับกันค่ะ อันนี้คือเบียงเวนูนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมเหมือนผลไม้นะคะ โอ้นี่ค่ะ ดอกกำลังตุมๆค่ะ ก็มีลมพัดค่ะ พอลมพัด ดอกของเขาก็จะโอนไปเอ็นมานะคะ กิ่งเขานะคะ ก็จะเจอต้นใกล้เคียงหรือกิ่งใกล้เคียงก็ทำให้ดอกช้ำค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้โหกำลังสวยๆเลยนะคะ เบียงเวนูค่ะนี่ ประการบำรุงเขาเนาะอย่างที่เล่าไปเนาะนี่ค่ะเขาก็จะแตกกิ่งก้านออกมาให้ประการ ประการ กุหลาบเหลือไม่กี่ต้นค่ะ เหลือไม่กี่ต้นจริง ๆนะคะ เอาใกล้ๆกันนี่ค่ะ เรนนี่บูค่ะ โอ้ดอกใหญ่กว่าหน้าร้อนหน้าฝนเยอะเลยค่ะนี่ ดอกใหญ่มากๆค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ สีม่วงอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ตูมเขาก็ใหญ่มากๆเลยเท่ากับนิ้วโป้เลยนะคะเนี่ย โอ้มีหลายกิ่งค่ะ พอประการ เมื่อก่อนนะคะ ประการมีสองต้นใช่ไหมพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาค่ะเขาก็กลับดาวไปเนาะเพราะว่า บางทีนะคะ ดินสภาพดินสภาพอากาศสภาพภูมิอากาศสภาพแมลงค่ะว้าย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทำให้กุหลาบของประการนี่ เสียหายจนประการถอดใจค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือคิตติน่าค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นสีชมพู อุ้ยร่วงแล้วค่ะ มันบานหลายวันแล้วค่ะเอาร่วงแล้วก็ถอนเด็ดออกค่ะ นี่นะคะ กลีบเขานะคะ ข้างนอกจะเป็นสีขาว ข้างในจะเป็นสีชมพูค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ ต้นใหญ่สูงค่ะ นู่นค่ะ ยาวสูงไปนู่นนะคะ นี่ประการบังคับเขาค่ะ บังคับตัดเขามัดเขานะคะ แล้วอีกข้างๆกันนี่ค่ะนางเอกเลยนะคะ อันนี้ก็คือโมนาลิซาค่ะ ว้าว สวยทุกดอกเลยค่ะ น้องๆคะทุกคนคะสวยมากๆเลย คุณพี่ทนดีหนาวไหมคะเนี่ย ที่วังน้ำเขียวหนาวมากๆเลยค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพ อย่าให้เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ อากาศแบบนี้นะคะ ต้องทำร่างกายให้อบอุ่นค่ะ ประการก็ดูแลตัวเองเหมือนกันค่ะ ดื่มน้ำอุ่นนะคะ ช่วงนี้นะคะนะดื่มน้ำอุ่น น้ำอุ่น น้ำชาใบหม่อนอะไรก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกมีเยอะเลยค่ะนี่กิ่งก้านแตกใหม่ก็มี นะคะ แล้วต้นเนี้ยค่ะ เขาจะมี อยู่ใต้ถุนของหลังคาโรงรถพอดีเลย แต่ก็ยังได้แสงแดดในตอนเช้าค่ะลำต้นใหญ่นะคะนี่ โอ้มีหลายดอกค่ะ มีหลายดอก มีหลายกิ่งก้านที่แตกมานะคะ ถามว่าบางคนบอกว่าเลี้ยง มีคุณน้องนะคะ คุณน้อง Love Channel หรือเปล่า อุ้ยประการขอโทษนะคะ ถ้าประการจำผิดนะคะ เนี่ยค่ะ น้องบอกว่าผมเลี้ยง โมนาลิซาไม่ขึ้นเลยตายว่างั้น แต่ประการว่าเขาก็เลี้ยงไม่ได้ยากนะคะ ก็อาจจะเป็นกับสภาพ แต่น้องดูแลกุหลาบดีมากๆค่ะ ประการได้ดูคลิปทุกคลิปเลยที่น้องลงเนาะก็โอเคมากๆเลยค่ะ แต่ของประการนี่เขาอาจจะชอบดินแบบนี้หรือเปล่าคะดินเหนียวๆเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คืออีมิเลียงค่ะ ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะนี่ มีหลายดอกมากๆเลยค่ะ แล้วก็สวยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นทรงถ้วยแบบนี้เลยนะคะ สีส้มค่ะ สีส้มแป๊ดเลยนะคะ นี่ ชัดมากๆเลยค่ะ นี่ถ้าบานหลายวันแล้วก็จะออกเป็นส้มชมพูชมพูหน่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะร่องรอยนะคะ ร่องรอยประการยังไม่ได้มาตัดแต่งกิ่งเลยค่ะนี่ ก็ดูแลค่ะ ใบเขากำลังสวยนะคะ ตูมเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ อิมิเรียงนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้นี่กำลังตูมค่ะนี่ ตูมใหญ่มากๆเลย เหลือไม่กี่ต้นค่ะ เหลือประมาณ30ต้นนิดๆค่ะนะคะ อันนี้ก็โคโค่นัทไอซ์ ใช่ไหม นี่ค่ะ เหลือแค่นี้แหละค่ะ จะตายแล้ว แต่ที่เหลืออยู่หลายต้นก็คือภูมิค่ะ ภูมินะคะนี่ประการยังไม่ได้มาตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ เสียดายนะคะ ที่ภูมิเขาจะบานไม่นานค่ะเขาจะบานไม่นานนะคะ สัก2-3 วันเขาก็จะร่วงแล้วค่ะ ยิ่งบ้านประการนะคะ มี ลมนะคะ ลมแรง กลีบกุหลาบก็จะไม่อยู่กับเรานานค่ะ ก็จะโดนลมพัดไปพัดมาแล้วก็ร่วงไปค่ะนะคะอเล็กซานดรีนก็เหมือนกันค่ะ ประการเหลืออยู่3ต้นนะคะ3ต้นแต่ก็ไม่แน่ใจค่ะ ว่าจะอยู่กับประการไปอีกนานไหมนะคะ แต่ก็กำลังติดดอกติดตูมอยู่ค่ะอีอเล็กซานดรีนค่ะ เป็นกุหลาบสี โอรสสวยๆเลยนะคะ นี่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  ประการให้ดูตูมเขานะคะ ใหญ่มากค่ะอเล็กซานดรีนค่ะชำง่ายด้วยนะคะ นี่เวลาประการตัดแล้วเสียดายเนาะประการก็เอาไปนี่ค่ะ ดอกนี้บานนานแล้วนี่จะร่วงแล้วค่ะนี่ นี่ อเล็กซานดีนค่ะ เนี่ยค่ะ ใบของเขานะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ เป็นไหม้ๆนะคะ ก็จะเป็นเชื้อโรคเนี่ยค่ะ แต่ป้าการก็เลี้ยงไปแบบธรรมชาติจริง ๆ ค่ะป้าการไม่ได้หายาหาอะไรมาฉีดเขาเลยค่ะ ปล่อยเขายิ่งหน้าร้อนหน้าฝนที่ผ่านมาค่ะ โอ้กุหลาบของป้าการนะคะย่ำแย่มากๆค่ะ แล้วป้าการก็เห็นน้องๆ หรือว่าพี่ๆนะคะ ทุกคนนะคะที่ติดตามป้าการก็เขียนว่าของบ้านหนูก็เป็นของบ้านหนูก็เหลือไม่กี่ต้น บางคนก็ถอดใจค่ะป้าการก็เหมือนกันค่ะ จะไม่ซื้อมาเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าซื้อมาเพิ่มก็ต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะ ก็คือต้องปรุงดินใหม่ ดินก็มีแกบขี้ไก่ ดินถุงนะคะ ดินถุงหรือดินร่วนนะคะ แล้วก็ใบไม้แห้งหรือเปลือกไข่อะไรเงี้ยแล้วก็ เนี่ยค่ะ ผสมกันไปนะคะ ดินปลูกนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเราปรุงไม่ดีใส่อะไรเยอะเกินไปอะไรยังไงเนี่ยค่ะ ก็จะ ทำให้กุหลาบของเรา เจริญเติบโตได้ไม่เท่ากันค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือคาเล่ค่ะ นี่ประการเหลืออยู่ต้นหนึ่งค่ะ ตอนแรกก็เหมือนจะตายแล้วค่ะ พอมารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยก็โอเคค่ะกลับฟื้นคืนมาค่ะ ว้าว นี่ค่ะ อันนี้ก็ พอได้ชมเนาะนี่ ดอกบานไปแล้วค่ะร่วงไปแล้ว อันนี้ชื่ออะไรเนาะเป็นออกดอกเป็นกลุ่มเป็นช่อนะคะ นี่โอ้ตายแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้นี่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  อะไรกันจ้านี่ค่ะ มากัดมากินค่ะนี่กำลังจะออกดอกค่ะ คือทอฟฟี่ค่ะนี่ เหลือกิ่งเดียวค่ะ ตอนแรกประกายมีอยู่3ต้นเนาะ เหลือกิ่งเดียว โอ้ อือฮึทำไมโดน ตัดค่ะนี่ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็น โอ้อันนี้น่าจะเป็น ชัวเอมานูเอลค่ะ ที่ประการต้นใหญ่2-3ต้นตรงนั้นนะคะประการตัดทิ้งแล้วก็สร้างโรงรถค่ะ ตัดใจค่ะ แต่ตอนนี้ประการก็มีต้นสำรองค่ะ ก็คือกิ่งที่ประการเสียบนะนี่กำลังจะบานแล้วค่ะนี่ค่ะ ตูมของเขานะคะ ชัวเอมานูเอลเนี่ยเป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยนะคะ ต้นใหญ่สูงค่ะ สูง3 เมตร 3 เมตร 4 เมตรเลยนะคะ กิ่งก้านเขายาวมากๆเลยเมตรกว่า2 เมตรนู่นแหละค่ะ นี่นะคะ ดอกตูมเขาค่ะ แล้วประการก็ยังได้อันนี้ค่ะ มองเคอค่ะ ยังอุตส่าห์เสียบแล้วก็ติดมาค่ะ ออกดอกนะคะ ออกดอกให้ชมอยู่ค่ะนะคะ มองคือกุหลาบดวงใจของฉันนะคะนี่เป็นตุ่มๆค่ะนี่ โอ้ ประการก็ เหลือกุหลาบไม่กี่ต้นค่ะ ก็จะมีภูมิ มีโมนาลิซานะคะ มีมองเคอร์ มีชัวเอม ที่ประการเสียบแล้วก็ติดค่ะนะคะ แล้วก็มีอเล็กซานดีนด้วยค่ะ อันนี้ก็ไวยซองค่ะนี่ไวยซองนะคะใกล้จะเดสมอเล่แล้วค่ะนี่ นะคะ ใบถ้าเขาสมบูรณ์นะคะ ตอนแรกๆนะคะ ประการน่ากลัวดินเขาจะหมดสภาพค่ะ ตอนแรกๆนะคะ ที่ประการเอามาปลูกค่ะใบสีเขียวนะคะ เขียวปีเลยนะคะ เขียวแล้วดอกก็เป็นสีม่วงเข้มๆแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ อันนี้ก็ดอกกุหลาบสีเหลืองค่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ เป็นกุหลาบ ตัดดอกค่ะ เป็นกุหลาบทรงตัดดอกนี่ค่ะ นี่พอเขาโดนแสงแดดก็จะเป็นเหลืองเคลือบๆออกชมพูนะคะนี่ สวยงามอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะ เหลือ ประมาณ30ต้นนะคะ ในกระถางด้วยในพื้นดินด้วยเนาะ อันนี้ก็ เป็นกุหลาบมอนสุโขทัยค่ะป้าการก็เสียบได้ต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มอนสุโขทัยกำลังจะบาน แล้วก็กำลังติด แล้วดินน่ะป้าการใส่ไม่ได้ถึงครึ่งกระถางเลยนะคะนี่แค่ ก้นกระถางเองนะคะ เดี๋ยวจะต้องหาดินมาเพิ่มค่ะ ว่าจะไม่ บำรุงปรับปรุงแล้วนะคะ แต่พอเห็นเขาออกดอกนี้ก็นึกสงสารเขาค่ะนะคะ นึกสงสารเลยแหละ เพราะว่าเขาอยู่กับเรามาเนาะให้ดอกให้ ผลผลิตในการปลูกของเรามานานค่ะประการปลูกกุหลาบมานี่ก็ตั้งแต่ปีนู่นแหละค่ะ เริ่มต้นปลูกจริงๆก็ปีประมาณ61 62ค่ะ แต่มาจริงจังก็ตอนที่ประการเกษียณแล้วคือปี63เนาะ แล้วประการก็เริ่มถ่ายคลิปลงเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าประการมีวัสดุอยู่แล้วเนาะก็เลยถ่ายคลิปมา แบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันเนาะ นี่ค่ะ ประการพอเนี่ยเริ่มแตกกิ่งแตกก้านค่ะนี่ เริ่มแตกยอดมาแล้วนะคะ แต่ก็คงจะไม่สมบูรณ์เต็มที่หรอกค่ะ แล้วต้นนี้ค่ะนี่เป็นกุหลาบ สีม่วงเข้มๆค่ะ แดงม่วงบานเย็นเข้มๆเลยนะคะ ตามจริงแล้วกุหลาบสีแดงประการมีหลายต้นมากๆเลยนะ ตอนที่ยังไม่ได้สร้างโรงรถนะคะ แต่พอดีประการตัดสินใจทำโรงรถแล้วประการก็เลยต้องตัดทิ้งค่ะ แล้วก็เลยไม่อยากจะพูดถึงค่ะนี่กุหลาบสีเหลืองประการเหลืออยู่3ต้นนะคะ 2-3 ต้นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังอุตส่าห์เหลือค่ะนี่ ที่เป็นอะไรนะ Midnight Blue ค่ะ นี่นะคะ Midnight Blue เป็นกุหลาบสีม่วงนะคะ อากาศหนาวแบบนี้ยิ่งม่วงเข้มๆเลยนะคะ นี่ม่วงแดงค่ะ นี่กำลังออกค่ะ เหลืออยู่นิดเดียวค่ะนี่ แตกขึ้นมาใหม่จากก้านนี่ค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ ดินก็เห็นรากโผล่เลยนะคะ ก็คือ ไม่ได้ไปหาแกบขี้ไก่ไม่ได้ไปหาดินมาผสมให้เขาเลยค่ะ ลูกชายถามว่าแม่หมดไปเท่าไหร่ล่ะ หมดไปเยอะสิ เขาก็พูดเหมือนประมาณว่าแม่น่ะ ลงทุนกับกุหลาบ แล้วแม่ก็ต้องเป็นภาระในการดูแลของเราเนาะชอบใครชอบมันค่ะ แบบนี้ไม่ต้องว่ากันหรอก ก็เลยบอกว่าก็แม่ชอบของแม่แบบนี้ นะคะ อันนี้ก็คืออับราฮัมดาบี้ค่ะ ประการมีอับราฮัมดาบี้4ต้นนะคะ1ต้นอยู่ในกระถางค่ะไอ้3ต้นที่ลงดินนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับสู่ดาวแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังเหลือ อะไรนะ กุหลาบญี่ปุ่นนะคะ ชื่ออะไร มิมิ อูมิ <laughs> นี่ค่ะตัวดอกนี้ค่ะยังเหลืออยู่ค่ะนี่ สวยงามอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะ แสงแดดกำลังออกมาค่ะ นี่ค่ะ บริเวณบ้านประการ เมื่อวานนี้ประการก็ทำ บริเวณบ้านเพิ่มค่ะนะคะ เดี๋ยวหนาวนี้ปีใหม่นี้นะคะ ลูกหลานก็จะมาเคาน์ดาวน์กับป้าการนะคะ ลูกชายบอกว่าแม่น่ะเป็นโรคขี้เหงา แต่ป้าการก็เถียงนะคะ ว่าโอ้ยแม่ไม่ได้เหงาหรอกแต่แม่รักพี่รักน้องรักลูกรักหลานอยากให้มารวมตัวกันมาทำกับข้าวแล้วก็มากินถามมากินมาสังสรรค์กัน แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบสนทนาปราศัยกันเนาะ นี่ค่ะ ประการก็มีระเบียงสองอันเลยนะ คะ นี่ที่จอดรถกว้างขวางค่ะ ลูกชายบอกว่าแม่ทำโรงรถน่ะ ก็ทำจอดมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะ ลูกชายประการค่ะเขาขับรถมาจากกรุงเทพนะคะ มอเตอร์ไซค์ นี่ค่ะ นี่ประการก็ยังเหลือไมโรสค่ะ กุหลาบสีแดงดอกใหญ่ค่ะนู่นยอดอยู่ข้างบนค่ะ แล้วตรงนี้ก็ภูมีต้นหนึ่งค่ะ ที่พอที่จะ ได้ดูกันนะคะได้ชมกัน แล้วอันนี้ก็ยังเหลือเจอรี่เจนนิ่งค่ะ นะคะ เจอรี่เจนนิ่งก็เหลือนิดเดียวค่ะใกล้จะไปแล้วค่ะ นี่ค่ะดอกเขานะคะ เมื่อก่อนนะคะ ตอนแรกๆโอ้โหดอกสวยมากๆเลยค่ะนี่ เจอรี่เจนนิ่งนะคะ กุหลาบเป็นพวงค่ะ กุหลาบออกดอกเป็นพวง เป็นดอกเดียวก็มีดอกเป็นพวงก็มีนะคะไมโรสนะคะนี่ค่ะประการจะให้ ชมเมื่อวานนี้นะคะ ประการก็เลยให้คนงานค่ะ มาต่อเติมพื้นข้างล่างค่ะ นี่ระเบียงอันเก่าของประการ แล้วประการก็ปลูกแคคตัสนะคะเมื่อวานนี้เอาออกมาตากแดดค่ะนี่ประการก็เลยให้เขาลาดปูนค่ะ ลาดปูน ข้างล่างก็ห้องของลูกชายค่ะ พอดีตอนนี้ประการจะบอกว่าประการมีหลานน้อยแล้วนะประการมีหลานสาวแล้วค่ะ ประการก็ ทำ บริเวณให้เขาเลี้ยงลูกค่ะ เดี๋ยวปีใหม่เข้ามาค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็มีดอกไม้มีอะไรนะคะ ก็แค่นี้ละค่ะ บ้านของคนสูงวัยเนาะก็อยู่ไปค่ะ นี่ค่ะ อากาศนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์มาหาประการ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รับชมคลิปของประการเนาะ ถึงจะไม่มีสาระมีประโยชน์แต่เราได้มารู้จักกันแล้วรักกันแล้วเราก็รักกันตลอดไปนะคะ รักนะคะ ขอบคุณค่ะ